ครับผม สวัสดีครับ เพื่อนๆ ชาวยูทูบนะครับ มื้อนี้ก็เจอกับหนุ่มหนองคายอีกคลิปหนึ่งเนาะ ครับผม กินข้าวเที่ยงครับพี่น้อง มื้อนี้ โอ้ รสชาติเผ็ด <laughs> ปั้นไปสองคำแล้วครับ ครับผม กับข้าวเที่ยงมื้อนี้กะมีนะครับ แจ่วปลาแดกครับ ส้มผักเสี้ยนครับผม อันนี้ส้มผักรวมนะครับ ลาบปลาทูใส่หนังหมูนะพี่น้อง แล้วกะข้าวเหนียวนะครับ กะผ่านการเลือกตั้งมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ได้พักผ่อนนะครับ พักผ่อนรีแลกซ์กันนะครับ กะเป็นไปตามความคาดหมายนะครับ ครับ รู้กันอยู่นะครับเนาะ บ่เว้าต่อนะครับ มาเด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวกันมื้อนี้ ผมบ่เฮ็ดคลิปยาวดอก เฮ็ดคลิปสั้นๆ นี่แหละนะครับ จ้ำแจ่วปลาแดกนำกันครับ นี่ข้าวเหนียวครับ จ้ำครับ จ้ำแจ่วปลาแดกครับ กินครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง ใส่ส้มผักนำครับ นี่ ส้มผักพี่น้อง นี่ส้มผัก โอ้ เข้ากันหลาย เอาครับผม ตอนนี้แหละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ